วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไอออนดิดอแล้วก็ข้างหลังนะเป็น Taycan ตุ้ยนะครับ <laughs> โอเคเออมันชื่อ Taycan Cross Turismo 4 นะครับมันมี all rear wheel drive มันจะช้าสุดนะ 4 นี่มันก็เป็น all wheel drive แล้วก็มี 4S แล้วก็มีTurbo แล้วก็ Turbo S นะ ก็อันนี้มันก็เป็นTaycan สำหรับคนจนนะครับ <laughs> แล้วก็ Taycan ตุ้ยผมจะเช็คดูว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะ วันนี้นะครับ ที่มันสำคัญคือยางคืออะไรอ่ะ เป็น Goodyear Eagle F1 Asymmetric 3 265 35 21 นิ้วข้างหน้านะครับ ข้างหลังนี่ ถ้า Taycan ตุ้ยก็ต้องมียางตุ้ยด้วยนะ 305 305 30 21 นิ้ว ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะ ใหญ่เหรอแต่ว่ามันอาจจะใหญ่ มันอาจจะดูใหญ่แต่ว่าที่จริงในรถเนี่ยนะมันก็แคบๆนะโอเค แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้นะ ก็เหมือน Taycan ที่คุณเคยเห็นนะครับ แล้วก็คันนี้ก็มีปุ่มอันนี้นะ option นี่ไม่รู้ต้องจ่ายกี่แสนค่าปุ่มเนี่ย <laughs> switch เนี่ย แล้วก็มี Sport Chrono ทุกคันก็ต้องมี อันนี้มันจะบอกว่า meter over sea level เท่าไหร่ 212 เมตรฮะแล้วก็วันนี้เราต้องใช้ range mode นะ range mode มันจะประหยัดไฟฟ้า มันจะทำให้มันจะdisengage clutch ข้างหลัง มันจะเป็น front wheel drive นะครับ ถ้าเราใช้โหมดอื่นนะ มันจะเป็นประมาณ 90% rear wheel drive แล้วก็ประมาณ 10% front wheel drive เพราะนั้นก็ต้องใช้ range mode แล้วก็plan ก็คือเราจะขับจากนี่ไปทางเหนือ แล้วก็กลับมาหนึ่งรอบขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราไม่ต้องชาร์จวันนี้เราไม่ต้องชาร์จถึง 100%แล้วก็วัดจนถึงศูนย์หรอกเพราะว่าเรารู้แล้วแบตเตอรี่มันใหญ่แค่ไหน เราต้องการแค่เช็คดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน เราก็คำนวณได้ว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหน โอเค แล้วก็ Porsche คันนี้นะ ไม่มี head up display นะ แล้วก็ Porsche คันนี้ไม่มี adaptive cruise control แล้วก็ไม่มี auto steer นะครับ <laughs> Porsche นี่เขาอยากจะให้เราจ่ายทุกอย่างเลยนะ ไม่ได้แถมอะไรเลยขนาดเนี่ยเทสพูดถึง Tesla ขนาด Tesla ที่ถูกสุดนะ Model 3 SR Plus ยังมีAdaptive Cruise Control กับ Autopilot นะ เป็น Standard คันนี้ไม่มี แต่ว่าเจ้าของนะ อย่างน้อยเขาก็ได้จ่ายค่า fake engine sound นะ <laughs> เรื่องที่มันสำคัญ <laughs> โอเค แต่ว่าก่อนอื่นนะ ผมอยากจะรู้ว่าคันนี้มันหนักแค่ไหน แต่ว่าคันนี้ก็มี night vision นะเออเนี่ย like a ninja มันก็คงจะช่วยนะ ถ้าเราเจอ moose ตอนเราขับกลางคืนนะ Right, front axle. 1200. The whole car. What? Huh? 2 2 4 40. <laughs> No, wait, wait, wait. 2 4 60. <laughs> Shit. Wait, wait, huh? 2 4 40, 2 4 60. Back, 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 back. Right, 2 for 40. วันนี้มีโอสเป็นยังไงนะ อ๋อ ลมน้อย เก่งดี ถุงลมนี่เหี่ยว แล้วข้างนอกที่นี่นี่ก็ 16 องศา โอ้ ที่นี่นี่ นิ่งเลยเนี่ย ไม่มีลมเลยอ่ะ แล้วก็ 18.5 องศา แปลว่าอากาศเนี่ยที่นี่นะ perfect เลยสำหรับใช้ไฟฟ้าน้อยอ่ะ แต่ว่ายังไงมันก็ใช้ไฟฟ้าเยอะนะ 188 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะBMIX ที่เป็น SUV นะ <laughs> ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า Taycan ตุ้ย ฮะอันนี้มันแปลกนะ ตามจอนี่นะมันจะบอกว่ามันเป็น rear wheel drive มันใช้มอเตอร์ข้างหลังนะ แล้วถ้าเรา เร่งนิดหน่อยนะ มันก็จะใช้มอเตอร์ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็กลายเป็นข้างหลังอีกทีหนึ่งเนี่ย แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น normal mode นะ โอเค มันก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราเร่งแล้วมันก็จะเริ่มใช้มอเตอร์ข้างหน้าแป๊บเดียวแล้วก็กลายเป็นข้างหลัง แต่ว่า ฮะ มันไม่แปลกนะเพราะผมคิดว่าตอนผมได้ลอง Taycan 4S นะ มันจะตัดมอเตอร์ข้างหลัง แล้วเพราะว่ามอเตอร์ข้างหลังมันมีคลัตช์แล้วมันจะใช้แต่มอเตอร์ข้างหน้า ฮะหรือว่าคันนี้มันไม่ได้เป็นเหมือนกันนะมันอาจจะไม่มีเกียร์หรือว่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจว่ะ แต่ว่ายังไงเราก็คงจะใช้ range mode เพราะถ้าเราใช้ normal mode นะครับ แอร์มันจะเป็นธรรมดา แต่ว่าถ้าเรา switch ไปหา range mode แอร์มันจะเป็น eco โอเค เราก็พยายามประหยัดไฟฟ้ามากสุดนั่นแหละใน range mode เรากลับมาที่ Ionity นะ แล้วก็หรือว่าCircle K อยู่นี่นะ แล้วก็อันนี้เป็นกาวนะที่ติดกระจกเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร เหมือนกันฝั่งนี้นะ มีกาวติดนิดหน่อยมองไม่เห็นมั้ง โอเคแต่ว่าเนี่ยคราวนี้นะ มันเป็น รถมัน report แล้วเป็น 185 กิโลเมตร แต่ว่าความจริงเป็น 182 แปลว่า รถคันนี้นะ มันนับ เยอะไปตั้ง 1.6%เลยอะ <laughs> ปกติรถเยอรมันนี่มันจะเป๊ะแล้วนะ แล้วก็แปลว่ามันใช้ไฟฟ้ามันเป็น 190 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนั่นนะ โอเค ก็เยอะหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวนี้เราจะ โอเค เราจะเข้าน้ำแป๊บเดียว แล้วก็จะขับ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค แล้วก็คันนี้นะผมก็รู้สึกว่ามันเก็บเสียงได้ดีนะ ถึงแม้ว่าเราใช้21 นิ้วเลย35 โปรไฟล์แล้วก็ ล้อหรือว่ายางบานด้วยนะ ก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงจากลมแล้วนะ แต่ว่าได้ยินเสียงจากถนนมากสุดเลย แต่มันก็ยังใช้ได้ โอเค ตรงนี้เราคงจะขับ loop หนึ่งสักประมาณ 70 กิโลเมตรมั้งแล้วก็จะวัดดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนนะ ช่วงล่างแข็งไหม ใช้ได้ โอเค มันไม่ได้แข็งเท่า Model Y นะ <laughs> โอเค เรากลับมาที่เดิมนะ แล้วก็ผมเลือกจะใช้ 84.6 กิโลวัตต์ hour capacity นะ ผมเอามาจาก e-tron GT เพราะผมไม่ได้วัดวันนี้ว่ามันเป็นเยอะแค่ไหน แต่ว่าตอนผมคำนวณนั่นตอนเราขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันดูเหมือนกับว่ามันมีแค่ 80 กิโลวัตต์ hour มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก แต่ว่าคงจะเป็นเพราะว่า state of charge scale ของคันนี้มันไม่ได้ linear เพราะฉะนั้นเรานับแค่ 40-50% มันไม่เป๊ะหรอกเราต้องนับทั้งแบบเกือบ 100%นั่นนะ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมี 86.9 หรือเท่าไหร่นะของ Taycan ไหมก็ประมาณนี้อ่ะก็พอดีพอดีแล้วนะ แต่ว่าคันนี้นะมันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเราเทียบกับ Taycan คันอื่นนะ มันไม่ได้ใช้ล้อใหญ่ขนาดนี้อ่ะแล้วมันมีคันหนึ่งใช่ Taycan สีแดงนั่นนะมันใช้ไฟฟ้าน้อยเพราะว่ามันใช้ ยาง 19 นิ้วที่มันบานๆหน่อยนะไม่ใช่บานๆมันเล็กมันเล็กได้ใช่ <laughs> แล้วใครจะซื้อ Taycan แล้วก็ใส่ 19 นิ้วอ่ะมันคงไม่มีหรอกมีคนน้อยมากเลยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ Taycan นี่มันเป็นล้อใหญ่ทั้งนั้นแบบ9ประมาณแบบ20 หรือว่า 21 นิ้วนะไม่ค่อยมี 19 นิ้วหรอก แต่ว่า e-tron GT ที่ผม test นะปีที่แล้วอ่ะมันก็มีล้อใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าคันนั้นมันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักอาจจะน้อยลงน้อยน้อยกว่า แล้วก็มันเป็นแบบทรงมันเป็นแบบ GT ใช่ไหมแต่ว่าคันนี้อ่ะมันตุ้ยอ่ะ เพราะมันตุ้ยก็ aerodynamics มันก็แย่ลงแล้วก็อาจจะน้ำหนัก มากกว่านั้นหน่อย ก็ เพราะฉะนั้นผมก็ว่ามันก็คงจะโอเคมั้งเนี่ยที่มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะก็ถ้าเราเทียบกับคันอื่นมันก็โอเค แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่เยอะกว่านี้ หรือว่าที่พอๆกัน แล้วก็ต้องการรถที่ใช้ไฟฟ้าน้อยก็คงจะต้องซื้อ Tesla Model S นะแล้วเดี๋ยวผมจะ test ดูว่าคันนี้มันใส่ของกล้วยได้เยอะแค่ไหนนะ โอเค แต่ว่า คนที่เขาจะซื้อ Taycan เขาคงไม่แคร์หรอกนะ เรื่องว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะหรอกเขาอยากจะซื้อ Taycan เพราะว่ามันเป็น Porsche ก็คงจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูด้วยนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ